สวัสดีทุกคนครับ ทุกคนน่าจะทราบข่าวแล้วใช่ไหมฮะ พี่ค่อมพี่ค่อมเสียแล้วนะครับ ก็หนูตื่น ตื่นตอนพี่พี่เต้ย นักข่าวช่องสามเขาโทรมา ตอนเก้าโมง ว่าโกรู้ยัง บอกรู้อะไรบอกน้าค่อมเสียแล้วนะ ก็ตกใจสะดุ้งตื่นจากเตียงมาก็แบบ มานั่งในห้องน้ำก็ นึกถึงแกนะ อยากไปเยี่ยมอยากไปหาแต่ก็ยังว่าแหละ คือหนูกับน้าค่อมเนี่ยน้าค่อมก็เหมือนเหมือน เขาเรียกอะไรเหมือน เหมือนพ่อ เหมือนพี่เหมือนเพื่อนเหมือน มันเป็นหลายๆอย่างในชีวิต รู้จักกันมาเกือบสามสิบปีรู้จักเพราะพี่แฮกอะ เพราะหนูรู้จักชวนชื่นก็รู้จักพี่แฮกพี่ค่อม รู้จักเขาตั้งแต่ลูกสาวคนโตเขาอะ ไอ้ไอ้อะ ยังเล็กๆอะ รู้จักน้าค่อมมันตั้งแต่ตั้งแต่ไอ้ไอ้น้องไอ้ยังเล็กๆอะ เจ็ดขวบแปดขวบอะ ถามว่ามันต้อง คนเรามีเกิดแก่เจ็บตายก็ธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดาที่ ที่มันจะต้องเกิด แต่แบบไม่คิดว่ามันจะไวขนาดนี้อ่ะ คือหนูผ่านเรื่องราวกับน้าค่อมมาเยอะมาก เล่นหนังเล่นละครเล่นอะไรมาด้วยกันเยอะมากผ่านเรื่องราวทุกๆอย่างเราเห็น พี่ค่อมเป็นคนที่ไม่ไม่ไม่รู้หนังสือ อ่ะคลิปนี้หนูจะ หนูจะเล่า สิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับน้าตัวน้าให้ให้ ให้ทุกคนได้ฟังหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเอ้ยน้าค่อมเล่นหนังเล่นละครตลก แต่บอกเลยว่าวิธีคิดของแกหรือว่าชีวิตของแกนี่คือมันเป็นไอดอลของใครได้หลายๆคน ถามว่าเสียใจไหมเสียใจแหละเสียใจมากตรงที่ว่า ถึงขนาดแกป่วยเราก็ไปไป เราก็ไปไปเยี่ยมแกไม่ได้ ได้ส่งกำลังใจไป ภาวนาไว้ในใจว่าอย่านะอย่านะ อย่านะแล้วเรามันก็เป็นอย่างที่เรา เราไม่อยากให้เป็น ช่วงหลังๆมาอาจจะไม่ได้เจอกันแหละต้องยอมรับว่าไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เจอกัน หลังๆเนี่ยหลังๆมาเนี่ยไม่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 ค่อยได้เจอกันเพราะว่าแต่ว่าโอ้โหตั้งแต่ตั้งแต่หนูเด็กๆอ่ะ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันหนูเชื่อว่า พูดถึงเรื่องเล่นหนัง หนูเชื่อว่าหนูก็ ก็เป็นคนที่เล่นหนังกับพี่ค่อม เยอะอันดับต้นๆ top three อ่ะลองไปนับดูได้เลยว่า ตั้งหนังพี่ยอด หนังใครต่อใครหนูกับพี่ค่อมเล่นเล่นด้วยกันเยอะมาก น้าเป็นคนที่อ่านหนังสือไม่ออกแม้แต่ตัวเดียว แต่หลังๆมาก็ แค่ใส่จำเอาจำเป็นคำๆเอาแต่ไม่รู้จักไม่รู้จักหนังสือเลยและคิดดูว่า แต่เหมือนแบบเหมือนสวรรค์ก็ให้ให้พรวิเศษกับแกมาแกเป็นคนจำเก่ง แกเป็นคนจำ จำบทเก่ง เวลาจะเข้าฉากเนี้ย เราต่อกันครั้งเดียวอ่ะ หนูอ่านอ่านอ่านให้แกฟังเนี้ย แกจำได้เลย ตาเป็นคนที่ไปทำงานไม่เคยสาย แม้แต่วินาทีเดียวนอกจากแกจะป่วย แกเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆให้กับรุ่นน้องรุ่นรุ่นหลังๆคือ มาก่อน คนนั้นหกโมงตีห้าห้าสิบตีห้าสี่สิบกูถึงแล้ว เป็นคนที่ไม่เคยคิดร้ายกับใคร เป็นคนที่ไม่เคยให้ร้ายใคร หนูบอกว่าใครทะเลาะกับน้าค่อมนี่แม่ง สัตว์นรกอะ ไม่เคยไม่เคยคิดร้ายต่อใคร ถามว่าใจหายไหมก็ใจหายอ่ะ เป็นพ่อที่ดีของลูกเป็นผัวที่ดีของเมีย ทำงานทุกบาททุกสตางค์ให้เมียเก็บหมด เขาเคยเป็นลิเก ไอ้พวกที่มาจากคนจนมาจากลิเกเนี่ยส่วนมากเขาจะรู้คุณค่าของเงิน เมื่อตอนหนุ่มๆเขาแกแกก็ลำบากกับป๋าโน้ตมา ไม่เคยเป็นคนที่คิดให้ร้ายใครไม่เคยคิดร้ายกับใครเลยพี่คอมไม่เคยจริงๆ สอนทุกอย่าง บอกทุกอย่าง เอาเป็นว่าเป็นแบบแผนที่ดีของของรุ่นน้องของ ของตลกรุ่นน้องของใครหลายๆคนเป็นตัวอย่างที่ดีมากไม่เคยคิดร้ายกับใคร มาตรงเวลา กินง่ายอยู่ง่ายกินอะไรก็ได้ เวลาอยู่กองถ่ายแกชอบกินมือ ก่อนหน้านี้ ที่แกจะป่วยเนี่ยตอนที่แกเล่นหนังกระดูกเยอะๆเนี่ย แกเอ่อ แกกินได้เยอะ เครื่องดื่มบำรุงกำลัง วันหนึ่งสิบขวดสิบสองขวดอะวันหนึ่งแกกินอะ ดูรีจัด วันเกือบสองซอง แล้วพอแกป่วยปุ๊บหมอบอกว่าต้อง ต้องเลิก เลิกบุหรี่นะแกก็เลิกได้ ไม่รู้จะพูดอะไร ถามว่าถ้าการเกิดมาเป็นหนึ่งคนหนึ่งมนุษย์หนึ่งชีวิต แล้ว ดำเนินการ ดำเนินชีวิต วิธีคิดวิธีปฏิบัติพี่ค่อมแม่งโคตรไอดอลเลยพี่ค่อมแม่ง ควรเป็นแบบอย่าง คนแบบนี้หนูไหว้ไหว้ด้วยหัวใจอ่ะคำว่าไหว้ด้วยหัวใจคือ ทั้งต่อหน้าและรับหลัง รักและศรัทธาในวิธีคิดนะเสมอ เดือนมกรา ห้ามกราเป็นวันเกิดของแก ทุกปี มาแค่ประมาณห้าหกปีหลังเนี่ยหนูไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ไปหาแกแต่ก่อนหน้านี้ จะเอาของขวัญมาให้แกเสมอ ไปหาพี่เอ๋ ไอ้ไอ้ ไอ้โคก ลูกแก แต่พอวันเวลาผ่านไปมันก็ต่างคนก็ต่างเติบโตขึ้นมาแต่ก็ ไม่เคยลืม วิธีคิดวิธีปฏิบัติของแกนี่คือแบบ โคตรคน ก็ถ้านาถ้านาฟังหนูอยู่หนูก็อยากจะบอกนะว่าหนูรักนานะ แล้วก็ ทุกการกระทำ ทุกคำพูดที่น้าเคยสั่งเคยสอนหนู หนูจะไม่ลืม เราคนอ่างทองเราลูกหลานลิเก อาชีพเต้นกินรำกิน โอ้ยหายใจไม่ออก หนูเชื่อว่าตอนนี้ไอ้ ทั้งครอบครัวทั้งไอ้ไอ้ทั้งลูก ลูกหลานแต่ละคนก็เสียใจไม่แพ้หนูหรอก หนูเชื่อว่าคนไทยหลายๆคนที่ ที่เสพ เสพเสียงหัวเราะจากแก ก็ใจหายไม่แพ้ไม่แพ้หนูหรอกหนูเชื่ออย่างนั้น ก็ เอาเป็นว่า อยาก อยากบอกว่าเสียใจแหละถามว่าเสียใจไหมเสียใจไม่ใช่ญาติโกโหติกา ไม่ใช่ญาติพี่น้องแต่แม่งเหมือนเหมือนญาติ เหมือนญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง หนูเชื่อว่าทุกคนแหละทั้งพี่บอลทั้งไอ้แจ๊ด พี่เบิร์ดก็เพิ่งจากไป ปีนี้ก็มาน้าค่อม เข้าใจแหละสัจธรรมของของมนุษย์หนูหนูรู้ว่ามันมีเกิดแก่เจ็บตายแต่ไม่คิดว่ามันจะไวขนาดนี้และไม่คิดว่าแกจะจากไปด้วยโรคโรคแบบนี้ ก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับ ครอบครัวของ ของน้าค่อม นะทุกๆคน หนูเชื่อว่า คนไทย ไม่น้อยที่ที่ใจหายกับกับกับการจากไปของแกนะครับก็ขอให้น้าค่อมหลับให้สบายนะครับแล้วก็ บุญกุศลใดที่หนูได้ทำมาไม่ว่าชาตินี้ชาติที่แล้วหรือชาติไหนๆถ้ามีจริงถ้าเป็นไปได้ขอส่งให้แก ไปอยู่ในภพภูมิที่ดี ชีวิตมันผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายผ่านมากับแก เล่นหนังเล่นละคร จำได้เลยว่าไปคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดที่อเมริกาด้วยกัน น้าค่อมพูดตลอดมึงอย่าทิ้งน้านะมึงอย่าทิ้งน้านะ บอกเออน้าหนูไม่ทิ้งหรอก น้าอยากไปไหน บอกหนู หนูเปิดโรงแรมห้าดาวที่ลาสเวกัสให้ให้น้ากับไอ้ไอ้อะลูกสาวดอน บอกนะ เนี่ยลาสเวกัสเนี่ย เราเคยเราเคยดูในหนังอะนะเคยเห็นไหมบอกเออนะเคยดู แม่งเท่เนาะ มีแต่ไฟทั้งเมืองเลยบอกเออ นี่แหละนะมันไม่ใช่ฝันแล้วเราเราเรา มันเป็นความจริง จากเด็กบ้านนอกจากไอ้คนที่เล่นลิเก หลังโรงลิเก วันหนึ่งเราได้มายืนอยู่ที่ลาสเวกัสนะฮะ หนูพาน้าค่อมไปที่ลาสเวกัสพาไอไป เปิดโรงแรมห้าดาว นอนกันสามคืนสามวันสามคืนสามคืนสี่วัน เพราะ เล่นคอนเสิร์ตที่ แอล เอ เสาร์อาทิตย์ แล้วก็พักไปเลยจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ แล้วก็ไปเล่นอีกทีคือที่นิวยอร์กในเสาร์อาทิตย์หน้า ระหว่างห้าวันเนี่ย ขับรถไปไป บอกนะพักห้าวันไปเที่ยวไหนกันดี รู้จักพี่คนไทยที่ แอล เอ ผัวเมียคู่หนึ่ง เขาทำทำงานแจกไพ่อยู่ที่ลาสเวกัสบอกพี่ หนูพักห้าวันหนูอยากพาน้าค่อมพาไอ ไปเที่ยวที่ลาสเวกัส จำได้เลยนะก็บอก โก้มึงอย่าทิ้งน้านะน้าไม่รู้หนังสือบอกเออนะไม่ไม่กลัวหรอก หนูไม่ทิ้ง ความสุขของเรานะเสพให้เต็มที่ ตอนเราเล่นลิเกตอนเราคุยหาขยะกินมันมันลำบาก แล้วตอนเนี้ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งครั้งในหนึ่งชีวิตที่เรามายืนที่ลาสเวกัสเนี่ยน้าเสพไม่ได้เต็มที่ น้าอยากนอนโรงแรมไหนน้าจิ้มมาเลย เอาห้าดาวสี่ดาวสามดาวไม่ต้อง อยู่จ่ายเอง ถามไอ้ไอ้ก็ได้ลูกสาวแก เห็นมาตั้งแต่เล็กๆไอ้ไอ้เนี่ย ไอ้ไอ้บอกพี่เปิดโรงแรมห้าดาวเลยเออห้าดาวแม่งเลยมาแล้วต้องมาให้สุดชีวิตหนึ่งชีวิตอะ เราจะได้รู้ไหมว่าเราจะมาอีกทีเมื่อไหร่ไม่รู้ คราวนี้มามาถึงแล้วต้องพิชิตยอดเขา ห้าดาวไม่เป็นไรหรอกครั้งหนึ่งในชีวิต เงินทองเนี่ยก็หาใหม่ได้แต่ความสุข ช่วงเวลามีความสุขเนี่ยมึงหาใหม่ไม่ได้แล้วเอานอน มันผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะแยะมากมาย พักที่โรงแรมที่ แอล เอ แล้วค่อมแล้วค่อมกินเป็นคนที่กิน กินอาหารไทยกินง่ายแต่พอไปเจอต่างชาติอ่ะไอ้พวกอาหารแยมไอ้พวกขนมปังอะไรแกกินไม่ได้ หนูก็เลยต้องเดินไปหา ร้านร้านจีน เพื่อจะซื้อข้าว ข้าว แล้วก็คนไทยที่นั่นเขามีพวกเครื่องปรุงอะ ข้าวคลุกน้ำปลา ใส่พริกหน่อย แล้วก็เอาไอ้ไอ้พวก ไอ้แฮมอะที่มีแต่หมูอะเอาขนมปังออกเอาแต่หมูหมู กับข้าวคลุกน้ำปลาแล้วก็ใส่พริก แกกินได้ แกอยู่ได้ที่ แอล เอ มีร้านอาหารจีนร้านหนึ่ง ก็ไปซื้อ เป็นร้านที่แบบฝากท้องเลย เดินไปทุกวันเช้าเดินไปซื้อมา เพราะตอนไปเล่นคอนเสิร์ตกับพี่เบิร์ดเนี่ย ระหว่างที่ระหว่างที่รอระหว่างที่พักสี่ห้าวันที่เราจะไปเล่นอีกอีกเมืองหนึ่งเนี่ย ก็เหมือนได้ได้ได้ใช้ชีวิต ได้เที่ยว พักสี่ห้าวันจำได้เลยจำได้แบบ ก็เสียใจ ไม่รู้จะพูดอะไร เรื่องราวมันมีในหัวเยอะแยะมากมายมันมีเรื่องราวที่เราผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะแยะมากมาย ก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่หนูเคย ล่วงเกินนะไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ ทั้งในการกระทำ หนูก็ขออโหสิกรรมให้น้าแล้วก็ขอให้น้าอโหสิกรรมให้หนูด้วย ตอนเล่นละครคู่กิ๊กพริกเกลือ ที่บริษัทโพลิพัท เจ็ดแปดปีเต็มๆที่เจอกันทุกวันอาทิตย์ ทุกวันอาทิตย์ต้องมาถ่ายละครด้วยกัน เจอกันทุกวัน ตั้งแต่หนูรู้จักน้าค่อมมานี่พูดได้เลยว่า ไม่มีแม้แต่ครั้งเดียวที่แกมาสาย นอกจากแกจะไม่สบาย ไม่มี งานที่ไหนก็แล้วแต่ต่างจังหวัดต่างจังหวัด เป็นคนที่ไม่รู้หนังสือแต่รู้ทางแม่นมากเก่งเรื่องทางมาก เอาเถอะสมมติว่าจากกรุงเทพไปอยุธยาเงี้ย ต้องไป อ่ะโลตัสอยุธยาเงี้ย น้าค่อมถึงก่อนใครเลยแกรู้ทางเยอะ คือแกเป็นคนคนดีหนึ่งคนล่ะหนูพูดได้เลยว่าแกเป็นคนดีหนึ่งคนในชีวิตหนูที่ หนูเกิดมาชาตินี้แล้วได้รู้จักแกนี่หนูคุ้มคุ้มค่า ได้อยู่กับแกได้สัมผัสแก ได้ร่วมงานกับแก ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันเยอะแยะมากมาย หนูเป็นคนที่โชคดีที่ได้รู้จักแก คือถ้าทุกคนเข้าใจความรู้สึกหนูคือเราเหมือน เราเหมือนสูญเสียญาติผู้ใหญ่อะ ไม่ใช่พี่น้องกัน ไม่ใช่ครอบครัวเดียวกันไม่ได้เกิดมาจากรูเดียวกัน ไม่ใช่ญาติโกโหติกาแต่ มันรู้สึก รู้สึกใจหาย ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่แสดงความเสียใจ กับครอบครัวน้าค่อม นะครับ มันเป็นเรื่องราวของธรรมชาติชีวิตครับ เกิดแก่เจ็บตายมันเป็นกันทุกคน มันหนีไม่พ้น ก็ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้าค่อมแล้วก็ขอให้น้า อภัยสบายชาติหน้ามีจริงลูกขอเกิดมา เป็นอะไรกับน้าก็ได้ เป็นแบบชาตินี้ก็ได้ ถ้ามีจริงนะครับ รักน้านะ รักน้านะ